ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงโชคลาภวันนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ขึ้นไพ่เศรษฐีมาเลยนะคะ ไพ่เศรษฐีนี่มาเลยนะคะ คุณจะมีโชคนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะ วันนี้นะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ อยากจะเดินทางไปขอโชคขอลาภนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เลขเก่าเลขเดิมนะคะ อย่าทิ้งนะคะในช่วงนี้หลายๆคนนะคะ อาจจะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับภาระเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องอดทนนะคะ ซื้อเลขก็ไม่ถูกนะคะ เฉียดไปเฉียดมานะคะ มีเรื่องกังวลใจค่อนข้างเยอะนะคะ ลังเลนะคะ ลังเลค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงนี้ระวังปัญหานะคะในชีวิตเรื่องการเงินนะคะ จะมีเรื่องเรื่องเก่าเรื่องเดิมตามมาให้ปวดหัวนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเขียว สีแดง แล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่ง เจ็ดนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะ